สวัสดีครับ
เอาเข้าเรื่องเลยเนาะออกัสล่าสุดก็คือถอยรถใหม่
อันนี้อันนี้คือถามแล้วใช่ไหม
ถามเลย
ใช่ครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งได้รถใหม่มาใช่ครับ
เรียกว่าเป็นคันนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงออกัสที่แบบทำงานมา
ใช่ครับแล้วก็ที่ตัดสินใจซื้อเนี่ยเพราะว่าโอเคมันลดมลภาวะด้วยผมชอบแบบอยากไม่เคยขับรถไฟฟ้าแต่รู้สึกว่ามันช่วยลดโลกร้อน ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมทำงานแบบต้องเป็นคนที่ชอบขับรถไปทำงานเอง ใช่แล้วต้องขับรถบ่อยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าคันนี้ตอบโจทย์ใช่ครับก็เลยได้ซื้อมา
จริงๆกว่าจะตัดสินใจซื้อมันนานไหมคะแบบว่ากว่าจะเลือกแบบรถคันไหนดีอะไรเงี้ย
จริงๆก็สักพักนะเพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยซื้ออะไรอยู่แล้วถ้าซื้อก็คือ นานๆจะซื้อทีแล้วก็แบบซื้อไม่ค่อยซื้อจุกจิกอะซื้อก็คือซื้อรถซื้อบ้านอะไรอย่างนี้ไปเลยใช่ครับก็ตัดสินใจอยู่นานเหมือนกัน เอ่อแต่คือด้วยใจคือชอบอยู่แล้วแหละ ครับผม ใช่
ตัวนี้เป็นไงคะราคา
ราคา
ราคาสูงไหมคะสำหรับตัวนี้
ราคาสูงไหม เออก็มันมันมีในเว็บอยู่แล้วตอนเนี้เทสลา มีเว็บ official ของไทยแล้วใช่ครับมันก็มีราคาบอกอยู่ประมาณสองล้านกว่าอะไร ใช่
เราซื้อรุ่นท็อปเลยไหมคะ
<laughs> ซื้อ ซื้อตัว Long Range ครับสีขาวใช่ครับเพราะว่าเราต้องขับไปต่างจังหวัดไงขับไปไกลไงแล้วผมเป็นคนที่ ดูจากใต้ตาผมนะคือผมเป็นคนแบบเป็นคนนอนยากเป็นคนนอนหลับยากอะไรเงี้ยแล้วเวลาไปถ่ายละครอ่ะ ต้องตื่นแต่เช้ามืดเพื่อไปถ่ายอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ได้นอนเราไม่สามารถนอนสามทุ่มถึงตีห้าแล้วออกไปถ่ายได้ ผมก็เลยคิดว่า ซื้อรถที่มันสามารถนอนในรถได้ก็เลยอาจจะแบบ ขับไปกองไปนอนที่กองเลยแล้วก็ตื่นมาถ่ายละครอะไรเงี้ยซึ่งมันตอบโจทย์การทำงานของผมนะใช่
ถามชื่อลูกชายทำไมถึงตั้ง
ชื่อลูกชาย
ศูนย์จุดเจ็ด
ชื่อ เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ดผมชอบเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับดูจากชื่อไอจีก็รู้แล้วว่าชอบเจมส์บอนด์ครับ ใช่ก็เลยตั้งชื่อลูกชายว่าศูนย์ศูนย์เจ็ด
จริงๆจริงๆเห่อะไหมคะแบบคันนี้
เห่อไหมเห่อมาก <laughs> เห่อมากเพราะว่าเราเราชอบมากเหมือนแบบ เป็นความฝันอะใช่มันมี autopilot มันเป็นไฟฟ้าด้วยอะไรเงี้ยใช่ซึ่งหลายๆอย่างมันตอบโจทย์ชีวิตผมมากในการทำงานครับผมก็เลยแบบ รักรัก
ส่วนตัวเป็นคนชอบรถอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ส่วนตัวเป็นคนชอบรถไหมก็ชอบนะครับแต่ว่าไม่ได้แบบเล่นรถ ต้องซื้อต้องรถแรงหรือต้องรถแพงหรืออะไรอะผมว่าผมซื้อเอาที่แบบมันตอบโจทย์ชีวิตมากกว่าใช่ใช่
นอกจากรถแล้วยังมีอะไรที่เราอยากได้อีกไหมคะออกัส
อืม ตอนนี้ยังไม่มีนะครับใช่ตอนนี้เพิ่งเพิ่งได้รถมาเนาะ <laughs> ครับผมยังไม่มีครับยังไม่มีถ้ามีเราจะบอก
เรียกว่าคันนี้ก็คือเก็บเก็บตังค์แบบว่ามาสักระยะเลยหรือว่าแบบยัง
ใช่ครับก็เรื่อยๆครับเป็นคนผมเป็นคนไม่ค่อยใช้เงินอยู่แล้วแล้วก็ทำงานมาเก้าปีแล้วจะสิบปีแล้วใช่ครับก็ทำงานมานานแล้วเหมือนกัน
เรียกว่าเป็นของขวัญให้กับตัวเองเลยไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
หายเหนื่อยไหมคะพอได้แบบว่าน้องศูนย์ศูนย์เจ็ดมาครอบครอง
หายเหนื่อยไหมรู้สึกว่าจะต้องเหนื่อยกับน้องไปอีกเยอะครับกับการทำงานต่อต่อไปเพราะว่า เอ่อตอนนี้ละครจบไปแล้วแต่ว่ากำลังจะมีละครที่กำลังจะเริ่มถ่ายใหม่แล้วก็คงต้องเหนื่อยกันไปอีกใช่แต่ว่าก็เป็นอาชีพเป็นงานที่เรารักครับใช่ครับผม
คันนี้ให้ใครเจอมาบ้างยัง
ให้ใครเจิม ไม่มีเลยครับ คือเป็นการ ต้องบอกว่าเทสลาเป็นการรับรถที่ไม่ไม่เหมือนที่ไหนเลย คือเราไปถึงเราก็ต้องอ่ะเราต้องสั่งจากเว็บเอง พอถึงเวลาที่เราต้องไปรับรถอาจจะใช้เวลาเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยที่ผมรอมานะ พอไปถึงก็คือ เดินหารถเองครับ <laughs> ไม่มีใครเจอไม่มีอะไรทั้งนั้น ไปรับกับเพื่อนใช่ครับ
เรียกว่าคันนี้ก็คือทำเองทุกขั้นตอนเลย
ทำเองทุกขั้นตอนเลย ใช่ครับใช่
ถามถึงงานละครหน่อยอะตอนนี้ครึ่งปีแล้วครึ่งปีหลังจะมีแบบว่าอะไรให้เป็นแฟนๆบ้าง
เอ่อตอนนี้ก็มีละครรักสุดใจยายตัวแสบนะครับแล้วก็เอ่อรักท่วมทุ่งกำลังจะ on ครับทางช่องสามแต่อาอาจจะ on ปลายปีหรือว่าปีหน้าแต่ว่าถ่ายจบไปแล้วก็รอชมกันได้กันเล่นกับน้ำฟ้าด้วยเรื่องนี้กลับมาโคจรกันมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผมแล้วก็เอ่อกรกฎาเนี่ยครับก็จะมีหนังที่กำลังจะเข้าโรงนะครับชื่อเรื่องว่าทีสิทธิ์เป็นหนัง Survival เอาตัวรอดหนีจระเข้อะไรเงี้ยครับซึ่งเป็นแนวใหม่ที่คิดว่าคนไทยน่าจะชอบ ครับผมแล้วก็มีโปรเจกต์ละครกับทางช่องสามอีกที่ยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนึงอ่ะแล้วก็ฝากกับละครรักสุดใจตัวแสบครับมีเพลงประกอบละครชื่อว่า เอ่อรักเอ๊ะชื่อชื่อชื่อเพลงอะไรรักสุดใจครับยังไงก็ ก็ฝากไปฟังดูละครแล้วก็ เอ่อฝากฟังเพลงที่ได้ร้องด้วยครับก็ฝากติดตามผลงานของกัน
ขอบคุณครับ